การนอนหลับเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของสาววัยทองเลย นอนยังไงให้หลับดี วันนี้พรพัฒน์มี หก เคล็ดลับที่ทำให้เราหลับสบายมาฝากกันนะคะ การนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ มันไม่ใช่ชั่วโมงการนอนที่นานเท่านั้นค่ะ มันคือการนอนหลับให้ลึก มันสัมพันธ์กับฮอร์โมนตัวหนึ่งในร่างกายของเราชื่อว่าโกรทฮอร์โมน จะหลั่งออกมามากในช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มถึงตีสอง ดังนั้นค่ะ เวลาที่เหมาะที่สุดในการเข้านอนนะคะ คือช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มตรงค่ะ ข้อสองนะคะ คือก่อนเข้านอนประมาณ สามสิบ นาที เราไม่ควรจะเล่นมือถือแล้วค่ะ หรือรวมถึงแม้กระทั่งการดูทีวี เพราะแสงจากเครื่องมือเหล่านี้ค่ะ มันกระตุ้นประสาทค่ะ เราก็ไม่ควรจะเอามือถือมาชาร์จอยู่ใกล้ๆกับเวลาที่เรานอน เพราะคลื่นจากมือถือค่ะ มันมารบกวนคลื่นประสาทของเรา มันจะทำให้เราพักผ่อนได้ไม่เต็มที่นะคะ ข้อสามค่ะ คือการจัดบรรยากาศในห้องนอนค่ะ ห้องนอนเนี่ยควรจะเงียบมืดที่สุด ให้ร่างกายของเราเนี่ยมันพร้อมกับการนอนมากที่สุด เราสามารถใช้ผ้าปิดตานะคะ เข้ามาช่วยได้ เป็นอโลมาค่ะ มาจุดกลิ่นลาเวนเดอร์ คาโมไมล์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยผ่อนคลายให้เราหลับสบายในห้องนอน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ ชุดนอนนะคะ เป็นชุดที่ควรจะใส่สบายไม่อึดอัด รวมถึงที่นอนก็ควรจะเป็นที่นอนที่นอนได้หลับสบายนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกเมื่อยเวลาที่เรานอนค่ะ มันก็จะทำให้เราหลับสบายตลอดคืนค่ะ ก่อนเข้านอนประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แนะนำให้อาบน้ำให้เรียบร้อย ถ้าเราอาบน้ำอุ่น ให้เราแช่น้ำอุ่นๆแบบนั้นเหมือนญี่ปุ่นเขาแช่ออนเซ็นกันนะคะ สักประมาณไม่เกินสิบนาทีอะค่ะ มันจะช่วยให้รูขุมขนของเราเนี่ยมันขยาย แล้วมันระบายความร้อนออกจากร่างกาย เวลาหลับเนี่ยเราจะหลับง่ายแล้วก็หลับสบายมากๆเลยค่ะ คือเลิกเอาความทุกข์เข้าห้องนอน เลิกเอาความเครียดเข้าไปคิดในห้องนอน เข้านอนก็คือพร้อมที่จะนอนนะคะ ถ้าเราอะรู้ตัวว่าเรายังไม่หลับ หาหนังสือที่เป็นเรื่องที่เราชอบอะค่ะ มาอ่าน แล้วเวลาเรารู้สึกว่าเราง่วงแล้วเราอยากจะนอนแล้ว ให้เราเข้าไปนอน นอนเมื่อพร้อมที่จะเข้านอน เลิกเครียด เลิกเอาความทุกข์เข้าห้องนอนค่ะ นี่คือเป็น หก เคล็ดลับนะคะ ที่เชื่อเลยค่ะว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆนำ หก เคล็ดลับนี้ไปใช้ควบคู่กับการปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายของเรา เพราะวัยของเรา สี่สิบ อัพ เป็นวัยที่ฮอร์โมนของเราลดลงค่ะ การที่เราปรับสมดุลฮอร์โมนเพศขึ้นมาจะทำให้ฮอร์โมนเกี่ยวกับการนอนหลับของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้น ฟื้นฟูความแข็งแรง ฟื้นฟูภูมิคุ้มกัน รวมถึงความสดใส ความสดชื่น ผิวพรรณต่างๆ มีน้ำมีนวล อันนี้เป็นเคล็ดลับที่เรียกว่าฟื้นร่างได้ดีที่สุดเลยค่ะ